Watch Da Film.
รู้กันไหมครับว่าหนังหลายต่อหลายเรื่องที่เราได้ดูได้ชมกันเนี่ยมันมีบางเรื่องนะครับที่ต่อยอดมาจากแนวไอเดียความคิด ซึ่งเคยถูกทำเป็นหนังสั้นมาก่อน และในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเหล่านั้นกันกับ สิบหก หนังสั้นที่ผันไปเป็นหนังยาว ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ หนังสั้นปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เรื่องนี้นะครับถ่ายทำด้วยกล้อง Super eight Film ผลงานระหว่างเพื่อนสนิทแซมไรมี่และบรูซแคมเบลที่ได้ทำหนังสั้น สามสิบ นาทีขึ้นมาในชื่อ Within the Woods กับเรื่องราวสยองขวัญระทึกขวัญ กับชายที่ได้ไปปลุกปีศาจกลางป่าขึ้นมาด้วยความไม่ได้ตั้งใจ และเกิดเป็นหายนะ เนื้อเรื่องมันคุ้นๆใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่ามันได้ถูกทำมาเป็นหนังยาวในชื่อเรื่อง The Evil Dead ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่งที่มันได้สร้างชื่อเสียงให้แซมไรมี่และบรูซแคมเบลประสบความสำเร็จอย่างมากในเวลาต่อมา
I want to play a game.
ในปี สองพันสาม นะครับ ผู้กำกับเจมส์วานและลีแวนเนลได้ทำบทหนัง Saw ขึ้นมาเพื่อจะนำไปเสนอค่ายขอทุนไปทำเป็นหนังใหญ่ที่ออสเตรเลีย แต่ทั้งคู่นะครับกลับโดนปฏิเสธ เขาจึงวางแผนกันใหม่เดินทางไปยังลอสแองเจลิสและตัดสินใจทำหนังสั้นเรื่องนี้ขึ้นมาในชื่อเรื่อง Saw ศูนย์จุดห้า เพื่อให้เห็นเป็นไอเดียที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และมันก็สำเร็จครับ เขาได้เงินทุนมา หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามสิบเก้า ล้านบาท และมันก็ได้ออกมาเป็น Saw หนังในปี สองพันสี่ ที่เราได้เห็นกัน ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นแฟรนไชส์นะครับ คลอดออกมาอีกหลายภาค มีเกม มีสวนสนุกเฉพาะ และล่าสุดก็มีหนังฉบับ reboot ออกมาในชื่อ Spiral ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกวันนี้นะครับมันประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก กลายเป็นแฟรนไชส์หนังโปรดของใครหลายคนเลยทีเดียว ในปี สองพันแปด นะครับ แอนดี้ Machete และพี่สาวบาบาร่านะครับ ได้ทำหนังสั้นขึ้นมาเรื่องหนึ่งในชื่อ Mama และหนังนะครับมันก็เป็นกระแสในเวลาอันรวดเร็ว จนไปเตะตากิลเลโมเดลโตโลที่ขออาสาอำนวยการสร้างและออกทุนในการทำหนังสั้นเรื่องนี้ให้เป็นหนังยาวออกมาในปี สองพันสิบสาม โดยตัวหนังยาวนะครับใช้ชื่อเดียวกันกับเรื่องราวของสองพี่น้องที่หายตัวไปอย่างลึกลับในวันที่พ่อแม่ถูกฆาตกรรม จนหลายปีต่อมานะครับทั้งสองก็ได้รับความช่วยเหลือเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่บางอย่างก็กำลังตามมาคุกคามพวกเขา หนังสยองขวัญผลงานการกำกับและเขียนบทของเจนนิเฟอร์เคนเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกชายวัย หก ปีเพียงลำพัง ซึ่งลูกชายเขาบอกว่ามีปีศาจเนี่ยคอยตามหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลาและหมายเอาชีวิตเขากับแม่ ปีศาจตนนั้นมีชื่อว่า The Babadook ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับก็ถูกสร้างมาจากหนังสั้นโมโนโคปในปี สองพันห้า ที่ชื่อว่า Monster ก็เกิดมาจากไอเดียของเจนนิเฟอร์เคนนะครับที่มีเพื่อนเนี่ยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ลูกชายเขาบอกว่าได้รับบาดเจ็บจากสัตว์ประหลาดที่เขาคิดว่าเห็นในบ้าน เคนจึงคิดว่าจะเป็นยังไงนะถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆจนได้สร้างหนังสั้นออกมาและด้วยความที่มันโด่งดังนะครับมันจึงถูกทำออกมาเป็นหนังยาวโดยทุนสร้าง สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ แปดสิบสาม ล้านบาทโดยทุน สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ เก้าแสน บาทเนี่ยเป็นการระดมทุนมาจาก Kickstarter ให้เกิดเป็นหนังเรื่องนี้ขึ้นมาด้วย Lights Out หนังสยองขวัญผลงานการกำกับของเดวิด เอฟ แซนเบิร์กที่บอกเล่าเรื่องราวของสิ่งลี้ลับที่จะปรากฏตัวในตอนไฟดับและจะหายไปตอนไฟเปิด ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยมันต่อยอดมาจากหนังสั้นในปี สองพันสิบสาม ที่ผมเชื่อว่าใครหลายต่อหลายคนน่าจะเคยได้ดูเห็นผ่านตากันมาบ้าง หนังสั้นเรื่องนี้นะครับตัวเขาและภรรยาลอตตาลอสเทนได้สร้างขึ้นส่งประกวดในโครงการประกวดหนังสยองขวัญ ถึงแม้ตัวหนังจะไม่ได้คว้ารางวัลชนะเลิศนะครับ แต่พอมันลง YouTube ก็ได้กลายเป็นไวรัลฮิตทันที ทำให้มีเอเจนต์มากมายติดต่อเข้ามาหาเขาเพื่อจะขอทำไปเป็นหนังยาว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Lawrence Gray นะครับที่ได้ร่วมมือกับเจมส์วานจะมาอำนวยการสร้างให้ ถึงแม้วานเนี่ยจะชอบหนังสั้นมากแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ยยังลังเลที่จะเขียนบทใหม่ เขาจึงให้ เอฟ แซนเบิร์กเนี่ยมาเขียนบททรีทเมนต์สำหรับเวอร์ชันหนังยาวออกมา จนมันเกิดเป็นหนังอย่างที่เราได้เห็นกัน แต่มันมีเรื่องนิดนึงครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ คือมียูทูบเบอร์คนหนึ่งครับนามว่า Creeps McPasta ได้อ้างว่าหนัง Lights Out ของ David F. Sandberg เนี่ยไปเอาไอเดียมาจากเรื่องสยองขวัญของเขาในช่องที่ใช้ชื่อว่า The Abstergo Man เพราะว่าหนังสั้น Lights Out เนี่ยได้ลงในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม นะครับ แต่ Abstergo Man เนี่ยลงในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสาม กับเนื้อหาที่คล้ายเล่นกับความมืดและมีสิ่งลี้ลับโผล่มาเหมือนกัน ถึงกระนั้นนะครับเดวิด เอฟ แซนเบิร์กเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้เรื่องนี้แต่อย่างใด Cargo หนังซอมบี้ original จาก Netflix ผลงานการกำกับของเบน ฮาริงและโยลันดาแลมกับเรื่องราวของชายผู้เป็นพ่อตื่นขึ้นมาบนรถที่ประสบอุบัติเหตุ พบว่าภรรยาเนี่ยกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็ถูกกัด แต่ลูกของเขานะครับปลอดภัยดี เขาจึงตัดสินใจหาทางปกป้องลูกของเขา และนี่นะครับคือหนังที่ต่อยอดมาจากหนังสั้นในชื่อเดียวกันของสองผู้กำกับเดียวกันนี่แหละ ที่ส่งประกวดในงาน Top Fest Australia จนได้กลายเป็นกระแสไวรัลโด่งดังมากๆ และ Netflix นะครับก็ขอซื้อไปทำเป็นหนังยาว โดยส่วนตัวนะครับผมชอบในฉบับหนังสั้นมากกว่านะ มันกระชับได้ใจความกินใจมันครบทุกอย่างแล้ว แต่พอยืดเป็นหนังยาวเนี่ยเลยรู้สึกว่ามันเว่นเกินความจำเป็นไปสักหน่อย ในปี สองพันเจ็ด นะครับนักแสดงอย่างเจบารูเชลและเซธโรเจนได้แสดงในหนังสั้นความยาว สิบ นาที ในชื่อ Jay and Seth versus the Apocalypse เรื่องราวของเพื่อนสองคนที่เถียงกันในขณะที่ติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์กับโลกภายนอกที่กำลังเกิดวันโลกาวินาศและมันมีเหตุการณ์ที่เจต้องออกไปซ่อมท่อน้ำนะครับเพื่อทำให้น้ำกลับมาไหล แต่นั่นมันหมายถึงชีวิต นี่คือหนังที่กะเข้าฉายในงานเทศกาลหนังเฉยๆนะครับ ถึงแม้ตัวหนังเนี่ยจะไม่มีอะไรมาก ไม่เห็นปีศาจหรือสัตว์ประหลาดเลยด้วยซ้ำ แต่มันกลายเป็นไอเดียที่ต่อยอดกลายเป็นหนังสนุกเรื่องหนึ่ง ในชื่อเรื่องว่า This is the End ในปี สองพันสิบสาม ผลงานการกำกับของ อีแวน โกเบิร์ก และเซธ โรเจน ที่ยังคงได้เจกับเซธกลับมารับบทเดิมนะครับ เพิ่มเติมด้วยนักแสดงอีกมากมายทั้งเจมส์ ฟรานโก โจนาฮิล เครก โรบินสัน และอีกมากมาย ที่แต่ละคนในเรื่องนี้นะครับรับบทเป็นตัวเองนั่นแหละบอกเล่าเรื่องราวของงานปาร์ตี้เหล่าคนดังที่จัดขึ้นที่ฮอลลีวูดแต่ดันต้องมาติดอยู่ในบ้านเดียวกันนะครับเพราะภายนอกกำลังเกิดหายนะ twelve Monkeys นี่คือหนังไซไฟย้อนเวลาสุดคลาสสิกจากผลงานการกำกับของเทอร์รี่ กิลเลียม แสดงนำโดยบรูซ วิลลิส และแบรด พิตต์ที่เป็นการส่งให้พิตต์นะครับเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งแรกในชีวิต และรู้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้วนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยอิงมาจากหนังสั้นของฝรั่งเศสในปี หนึ่งเก้าหกสอง ผลงานจากผู้กำกับคริส มาร์เกอร์กับหนังสั้นที่ชื่อว่า Le Jetée ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับเป็นภาษาฝรั่งเศส ซึ่งหนังสั้นเรื่องนี้นะครับนำเสนอด้วยรูปแบบภาพนิ่งขาวดำพร้อมด้วยเทคและคำบรรยาย บอกเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ต้องอาศัยอยู่ใต้ดินที่ปารีสหลังหายนะล้างโลกจากสงครามโลกครั้งที่สามเหล่านักวิทยาศาสตร์นะครับจึงได้ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องเดินทางข้ามเวลาและส่งชายคนหนึ่งเดินทางข้ามเวลาไปแก้ไขอดีตเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นเพราะชายคนนี้นะครับคือคนเดียวที่สามารถทนความเจ็บปวดจากการเดินทางข้ามเวลาได้ซึ่งในเวอร์ชันของกิลเลียมนะครับก็ยังคงยึดธีมเดิมนะครับกับความทรงจำที่เสียหายและการเดินทางข้ามเวลาแต่เพิ่มไปด้วยเรื่องราวของไวรัสมรณะและองค์กรอาชญากรรม Army of the twelve Monkeys ในปี สองพันห้า นะครับผู้กำกับนิล บรอมแคมป์ได้สร้างหนังสั้นเชิงสารคดีขึ้นมาเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับโลกดิสโทเปียในแอฟริกาใต้ ชื่อเรื่องว่า Alive in Joburg กับเรื่องราวที่ตามติดกลุ่มผู้ลี้ภัยนอกโลกนะครับที่มาอาศัยอยู่ที่โจฮันเนสเบิร์กและดูว่าเหล่ามนุษย์เนี่ยปฏิบัติต่อมนุษย์ต่างดาวอย่างไรจนเรื่องนี้นะครับมันไปเตะตาปีเตอร์แจ็กสันที่วางแผนจะอำนวยการสร้างหนังจากเกม Halo ร่วมกับบรอมแคมป์อยู่แล้วนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ย Halo ก็ไม่ได้ถูกสร้างออกมาเป็นหนังแต่ทางแจ็กสันเนี่ยให้เงินทุนจำนวน สามสิบ ล้านดอลลาร์แก่บรอมแคมป์แล้วบอกว่าเขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่เลย ผลลัพธ์ก็คือออกมาเป็นหนังเรื่อง District ไนน์ ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เข้าชิงรางวัลออสการ์สี่สาขา และเข้าชิงอีกหนึ่งลูกโลกทองคำหนังแอคชั่นไซไฟอาชญากรรม กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคตเกี่ยวกับโลกผู้มีพลังวิเศษ แต่เป็นเพียงประชาชนกลุ่มน้อยนะครับ แทนที่พวกเขาเนี่ยจะอยู่อย่างฮีโร่ พวกเขากลับถูกสังคมกดขี่ ใช้พลังได้แค่จำเป็นในแรงงานต่างๆ เท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งนะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อมีผู้ใช้พลังบางคนอยากใช้พลังนี้เพื่อก่ออาชญากรรม นี่คือหนังจากผลงานการกำกับของเจฟชานที่ต่อยอดจากหนังสั้นของตัวเองในชื่อเดียวกันในปี สองพันสิบหก นะครับ ความยาวประมาณ สิบ นาที หนังสั้นเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่ได้รับการระดมทุนสูงสุดตั้งแต่เคยมีมา จนกลายมาเป็นหนังใหญ่ใช้นักแสดงหลักคนเดิมอย่าง ร็อบบี้ อเมล และซองคัง เพิ่มมาด้วยสตีเฟน อเมล ตัวหนังสั้นนะครับทำได้ดี ซี จี เนียนตาและมีไอเดียที่น่าสนใจมาก แต่โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าฉบับหนังยาวนะครับมันต่อยอดได้สอบตกสุดๆ แต่ถึงกระนั้นนะครับมันก็ได้สร้างภาคต่อออกมา และถูกขายลิขสิทธิ์ให้กับทาง Netflix โดยมีตัวนำใหม่กับเรื่องราวของเด็กสาวที่มีพลังผิดปกติ เป็นพยานรู้เห็นการฆาตกรรมของพี่ชายตนเอง เธอได้รับความช่วยเหลือจากสองอดีตนักโทษ ที่ได้นักแสดงเดิมอย่างล็อบบี้และสตีเฟน อเมลมารับบทด้วย ก่อนที่กายริชชี่จะสร้างชื่อให้กับตัวเองเป็นผู้กำกับสุดมีสไตล์อย่างทุกวันนี้นะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ตอนที่เขาอายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี เขาได้สร้างหนังสั้นขึ้นมาเรื่องหนึ่งในชื่อ The Hard Case เป็นหนังสั้นความยาวประมาณ ยี่สิบ นาที มันได้รับความสนใจจากสติงนะครับ ร็อกสตาร์ชื่อดัง เนื่องจากภรรยาของเขาผู้เป็นนักแสดงและผู้กำกับได้บังคับให้สติงได้ดูครับ ผลปรากฏว่าสติงชอบมากนะฮะจึงได้ไปพบกับริชชี่และระดมเงินให้ริชชี่เนี่ยไปทำออกมาเป็นหนังใหญ่ซะจนในที่สุดนะครับมันก็ได้ปรากฏแก่สายตาชาวโลกในชื่อ Lock Stock and Two Smoking Barrels แจ้งเกิดให้กับกายริชชี่อย่างงดงาม แฟรงค์มิลเลอร์เคยสาบานว่าจะไม่ขายลิขสิทธิ์กราฟิกโนเวลของเขาเรื่องไหนให้ไปทำเป็นหนังทั้งสิ้น โดยเฉพาะ Sin City แต่ทางด้านผู้กำกับอย่างโรเบิร์ตโรดิเกสนะครับทำให้แฟรงค์มิลเลอร์เนี่ยผิดคำสาบานได้ โดยตอนนั้นนะครับโรดิเกสเนี่ยอยากทำหนังเรื่องนี้มาก ตัวเขานะครับจึงตัดสินใจทำหนังสั้น สาม นาทีในชื่อ The Customer Is Always Right เพื่อพิสูจน์ให้มิลเลอร์เห็นว่าเขายังคงยึดรูปแบบคอนเซปต์ของฉบับกราฟิกโนเวลเอาไว้อย่างครบถ้วน พอหลังจากที่มิลเลอร์ได้ดูนะครับก็แฮปปี้แบบสุดๆ และศรัทธาในตัวโรดิเกสเป็นอย่างมาก เขานะครับจึงได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาให้ดัดแปลงเรื่องนี้ไปทำเป็นหนังได้ โดยตัวมิลเลอร์และโรดิเกสเองนะครับก็มาร่วมกันกำกับและเขียนบทด้วย โดยมีเควินติน ทารันติโนมารับบทผู้กำกับรับเชิญ และหนังสั้นที่โรดิเกสสร้างนะครับก็ได้ไปเป็นซีนเปิดเรื่องใน Sin City จะเรียกว่าหนังสั้นก็ไม่เชิงนะครับ เพราะในปี สองพันเจ็ด โรเบิร์ต โรดิเกส และเควินติน ทารันติโนได้ร่วมมือกันทำหนังเรื่อง Grindhouse ที่ผสมผสานสองเรื่องราวของเจ้าตัว ระหว่าง Planet Terror ของโรดิเกส และ Death Proof ของทารันติโน ซึ่งมันได้พ่วงตัวอย่างหนังหลอกๆเข้ามาด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นคือเรื่อง Machete ที่แสดงนำโดย แดนนี่ เทรโฮ ตอนแรกนะครับก็ไม่มีใครคิดอะไรหรอก แต่ สาม ปีต่อมาไอ้เจ้าหนัง Machete นะครับมันดันถูกทำเป็นหนังขึ้นมาจริงๆ โดยมีโรเบิร์ต โรดิเกสร่วมกำกับและเขียนบท ก่อนที่ดาเมียน ชาเซลจะไปสร้างชื่อใน La La Land เขาได้ทำยอดหนังเกี่ยวกับดนตรีขึ้นมาเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในหนังที่ผมโปรดปรานมาก เขารับหน้าที่กำกับและเขียนบท นั่นก็คือเรื่อง Whiplash นำแสดงโดย Miles Teller และ เจ เค Simmons ในตอนแรกนะครับ ดาเมียน ชาเซลเนี่ยไม่มีเงินทุนในการทำหนังเรื่องนี้ออกมาเป็นหนังใหญ่นะครับ เขาจึงทำมันออกมาในรูปแบบหนังสั้น จนตัวหนังสั้นเนี่ยได้เข้าไปฉายในเทศกาลหนัง Sundance Film Festival ในปี สองพัน พันสิบสาม ผลปรากฏว่ามันชนะรางวัล Short Film Jury Award และเขาเนี่ยจึงเอาเงินรางวัลที่ชนะนะครับมาสร้างเป็นหนังยาวให้เราได้ดูกัน ผลก็คือมันออกมายอดเยี่ยมมากนะครับ ตัวหนังเนี่ยคว้ารางวัลออสการ์ไปถึง สาม สาขา จากการเข้าชิงทั้งหมด ห้า สาขา และคว้ารางวัลลูกโลกทองคำอีก หนึ่ง สาขา ในปี สองพันห้า มีนักศึกษาฟิล์มคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเชน แอคเคอร์ ได้สร้างหนังแอนิเมชันเป็น thesis ส่ง ยู ซี แอล เอ Animation Workshop ในชื่อเรื่องว่า Nine หนังสั้นความยาวประมาณ สิบ นาที ตามติดเรื่องราวของกลุ่มตุ๊กตาผ้าที่พยายามเอาชีวิตรอดในโลกหลังหายนะ ซึ่งแอนิเมชันสั้นเรื่องนี้นะครับไปเตะตาทิมเบอร์ตันเข้าอย่างจัง และเขาอยากให้แอคเคอร์เนี่ยทำมันออกมาเป็นหนังยาวเต็มๆ จนกระทั่งในปี สองพันเก้า นะครับมันได้ถูกปล่อยออกมา โดยแอคเคอร์เนี่ยรับหน้าที่กำกับเองและมีเบอร์ตันอำนวยการสร้าง ร่วมให้เสียงพากย์โดยนักแสดงชื่อดังมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเรจาวูด เจนนิเฟอร์ คอนเนลลี และจอห์นซีไรลีย์ ปิดท้ายกันไปด้วยอีกหนึ่งหนังแอนิเมชันที่ย้อนกลับไปในปี สองพันเจ็ด ทางดิสนีย์เนี่ยได้เซ็นสัญญากับทิมเบอร์ตันมากำกับหนัง สอง เรื่อง เรื่องแรกก็คือ Alice in Wonderland ส่วนอีกเรื่องก็คือหนัง Stop Motion รีเมคจากหนังสั้นของเจ้าตัวในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่มีชื่อเรื่องว่า Frankenweenie ซึ่งตอนแรกนะครับเมื่อหนังสั้นทำเสร็จเนี่ยทางดิสนีย์กลับไล่ทิมเบอร์ตันออกครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นไปตามคาดของทางค่ายในฐานะค่ายหนังครอบครัวดิสนีย์นะครับจึงเก็บหนังสั้น Frankenweenie เรื่องนี้เข้ากรุไป จนกระทั่งเบอร์ตันประสบความสำเร็จอีกมากมายกับหนังหลายเรื่อง ทางดิสนีย์นะครับจึงตัดสินใจปล่อยหนังสั้นเรื่องนี้ออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เป็นรูปแบบวิดีโอ และอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นครับดิสนีย์เนี่ยกลับมาจ้างทิมเบอร์ตันอีกรอบ และทิมเบอร์ตันเนี่ยก็ได้หยิบหนังสั้นของตัวเองนะครับมาทำเป็นหนังแอนิเมชันยาวรูปแบบ Stop Motion และปล่อยออกมาในปี สองพันสิบสอง เข้าชิงหนึ่งรางวัลออสการ์และเข้าชิงอีกหนึ่งรางวัลลูกโลกทองคำ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับ ใครมีหนังสั้นเรื่องไหนที่ถูกทำเป็นหนังยาวอยากจะแนะนำหรือประทับใจเรื่องไหนในคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย